วิธีการตั้งค่าของ Call of Duty Vanguard เพื่อเพิ่ม frame rate ให้ได้มากที่สุดต้องทำยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปครับ โอเคก็สวัสดีกับวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JamEmYz นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงมีวิธีการตั้งค่าของ Call of Duty Vanguard มาให้ทุกๆคนรับชมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Call of Duty Vanguard ต้องตั้งค่ายังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ อย่างแรกเลยให้เราเข้าไปที่ Setting นะครับผมสำหรับ Setting ตอนนี้ก็ให้เราเลือกไปที่ Mouse and Keyboard Keyboard and Mouse ก่อนเลยนะ แล้วก็มาเลือกดูที่ Mouse นะครับ อันนี้เอาเป็นตั้งค่าธรรมดาสำหรับที่เราเคยเล่นใน Warzone แล้วกันนะครับ ให้มันคล้ายๆกันสำหรับ Mouse Sense เราใช้ใน Warzone เท่าไหร่เราก็มาใส่ในนี้ไปก่อนนะครับ อย่างของลุงใส่ เล่นใน Warzone 6 ก็ใส่ในนี้ 6 ครับผม แล้วก็มาดูที่ด้านล่างนะครับ มันจะมี ตรงนี้นะครับ ADS Mouse Sense ตรงนี้ให้เรามาเลือกตรงที่ Show More นะครับ ค่าตรงนี้มันจะเป็นค่าเกี่ยวกับจอนะครับผม ถ้าเราปรับค่าตรงนี้ มันจะช่วยเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เมาส์เราแบบ มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่เล่นจอ 16:9 นะครับลุงแนะนำให้ใช้เป็น 1.78 นะครับ อย่างนี้ใช้เป็น 1.78 นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปใช้แล้วมันไม่โอเค ก็ให้มาเปลี่ยนคืนได้นะครับ เป็น 1.33 นะครับ อย่าลืมนะฮะ อันนี้ลองปรับกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองไปเล่นดูก่อนว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะฮะ ต่อไปไปดูที่กราฟิกครับผม กราฟิกแล้วก็เลือกมาที่ Display นะครับ Display การที่เราจะได้ frame rate ให้ได้มากที่สุดนะครับ เราต้องเล่นแบบ Full Screen ธรรมดานะครับผม แต่ว่าของลุงอ่ะมันใช้ 2 จอไง ลุงก็เลยต้องใช้เป็น Full Screen Bitrate เพื่อที่จะไม่ต้องกด Alternate Tab เวลา พับหน้าจอนะฮะ ก็สำหรับใครที่เล่นจอเดียวให้เลือก Full Screen ไปเลยนะ โอเค เท่านี้ครับ ต่อมา Display Resolution เลือกความละเอียดที่ดีที่สุดของจอของเรานะครับ อย่างของลุงมันได้แค่ 1920 คูณ 1080 ได้แค่ Full HD นะครับ Monitor ก็เลือกจอที่เราใช้งานนะครับ สามารถเลือกได้ของลุงมี 2 จอก็มีให้เลือกแบบนี้นะฮะ Refresh Rate นะครับ ก็แล้วแต่การตั้งค่าขนาดของหน้าจอของแต่ละคนนะครับว่ามี refresh rate เท่าไหร่ บางคนก็ 60 บางคน 75 บางคน 144 บางคน 240 นะครับสำหรับใครที่อยากจะปรับ Display Resolution ตรงนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้มันล็อกอยู่เห็นไหมฮะ ถ้าใครอยากปรับให้มันเลือกที่ Full Screen ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาปรับตรงนี้นะครับ มันถึงจะปรับได้นะครับ ทั้ง 2 อันเลยเนี่ย เห็นปะ โอเค ต่อไปครับ VSync Gameplay แล้วก็ VSync Minus ตรงนี้ปิดไปเลยครับ 2 อย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับ VSync Frame Rate Limit ครับ แนะนำให้ใช้เป็น Unlimited ไปเลยนะครับ เปิดแบบสุดไปเลยครับ หรือว่าจะใช้เป็น Custom ก็ได้ เพราะว่า Custom มันจะล็อกแค่ด้านหน้านะครับ ข้างหน้าคือแบบช่วงเวลาโหลดอ่ะ มันจะให้เรา 30 เฟรม แล้วก็อยู่หน้าล็อบบี้พวกเมนูอะไรประมาณ 60 เฟรม แล้วก็ในเกมสูงสุด 250 เฟรม แต่บางคนคือแบบคอมแรงไง วิ่ง 300 400 เฟรมก็ Unlimit ไปเลยนะครับ ต่อมาตรงนี้ใช้เป็น automatic ไปเลยก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะเฉพาะเจาะจงเลยอยากเล่น 16:9 ก็สามารถเลือกได้นะครับ เป็น 16:9 ตรงนี้นะฮะ Brightness คือแสงสว่างในเกมนะครับ เราสามารถเลือกได้ ถ้าค่าปกติมันจะมาที่ 50 นะครับ แต่ว่าของลุงเพิ่มไปอีก 5 นิดนึงให้มันมองเห็นชัดหน่อย ก็ช่วยได้นิดนึงครับสำหรับการมองเห็นแต่ว่า frame rate ก็เท่าเดิมนะ ต่อมา Display Gamma สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าใครใช้ทีวีนะครับมอนิเตอร์ทีวีก็แนะนำให้ใช้เป็น 2.4 นะครับ BT 1886 มันจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าใช้จอคอมแบบปกติที่เล่นกับ PC ก็ใช้เป็น 2.2 เอานะฮะ ต่อมาเป็น Focus Mode ตรงนี้ Off นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปล่อยมัน Display ตรงนี้การ์ดจอนะครับ ก็ใครมีตัวไหนก็เลือกใช้ตัวนั้นนะครับ อย่างของลุงมี 2 ตัวคือตัวหนึ่ง1060 6 จิกตัวนี้ใช้สำหรับเล่นเกม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง1050 Ti ใช้สำหรับอัดคลิปวิดีโอนะครับ ในส่วนของ Display ก็มีเท่านี้นะครับ ต่อไปไปดู Quality นะครับสำหรับ Quality นะครับ เข้ามาดูที่ Render ก่อนเลยนะครับ Render Resolution แนะนำให้ที่ 100 นะครับ เพื่อความละเอียดหรือความชัดเจนในเกมนะครับ สังเกตดูได้นะครับนี่นะฮะจากฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แต่ถ้าของใครอยากให้ภาพมันชัดกว่าเดิมก็เพิ่มไปได้นะครับ สัก 110 120 แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าคอมเราจะแรงขนาดไหนนะ Dynamic Resolution ปิดนะครับ Texture ตรงนี้แนะนำให้เป็น Low นะครับผม ไม่ต้องถึงกับ Very Low ครับ เพราะว่า frame rate มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ให้มาที่ Low ก็พอ ภาพมันจะสวยสวยหน่อย แต่ว่าถ้าไป Very Low เลยคือภาพมันจะแบบเวลาเราไปเล่นมันจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ แนะนำให้แค่ Low นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ Texture Feature แนะนำเป็น Very Low ครับผม ด้านนี้ต่อมา Quality Level Particle อันนี้แนะนำให้เป็น Medium หรือว่า High ไปเลยก็ได้นะครับ ลุงคิดว่ามันเป็นตัวเดียวที่แบบไม่ช่วยเกี่ยวกับ frame rate อะแต่มันช่วยในการมองเห็นเวลาแบบแสงเนี่ย ถ้าเราเล่น low อะคือมันจะบังครับ มันจะมองไม่เห็นมันจะเป็นแบบเบลอๆอะแต่ถ้าเราเลือก High ไว้เวลาเราเห็นแสงมันจะมองชัด เวลามีคนเดินผ่านหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะ เราจะมองเห็นคนได้ชัดกว่า แต่ในส่วนของ frame rate ต่างกันแค่นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เอา High ไปเลยได้ครับ ต่อมา Particle Resolution ใช้เป็น Low นะครับผม ถ้าใครอยากมองชัดๆ ก็ใช้เป็น High ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันก็คล้ายๆกันกับอันแรกครับ ต่อมาเป็น Bullet Impact หรือว่าสเปรย์นะครับ เวลามีคนยิงเรามา เราจะเห็นเป็นรอยกระสุนนะครับ ถ้าเราเปิดไว้ มันจะมีรอยกระสุนให้เราเห็นแบบนี้เลย แล้วก็เวลาฉีดสเปรย์เราก็จะมองเห็นสเปรย์ด้วย แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบไม่จำเป็นนะฮะ กดปิดไปเลยครับผม ต่อมา Shader Quality อันนี้ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ปิดเหมือนกัน off ไปเลย ต่อมาตัวนี้นะครับ Level of Detail ตรงนี้ถ้าคอมใครแรงลุงแนะนำให้ใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร long ไปเลยนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยในการเหมือนกับว่าดึงข้อมูลล่วงหน้าครับ มันจะทำให้แบบว่าพอเวลาเราวิ่งไปมันจะมองได้เห็นระยะไกลกว่า ความชัดอ่ะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรดินน้ำมัน มันจะไม่ดินน้ำมัน มีความละเอียดมากกว่าเดิมครับ มันจะมองเห็นชัดกว่าเดิม แต่ถ้าคอมใครไม่แรงก็มาใช้เป็น short ก็ได้นะครับ เป็นระยะสั้นแล้วก็อาศัยให้คอมมันทำงานไปทีละนิดทีละนิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติใครใช้ short แบบลุงก็ให้ปรับเป็น low ไปเลยนะครับ พวก detail แล้วก็ detail 2อันนี้ให้ปรับเป็น low ไปเลย แต่ถ้าใครใช้ long ให้ตรงนี้เป็น high ด้วยนะครับ ปรับให้เป็น high ไปด้วยนะ ต่อมาตรงนี้ 2 อันนี้ก็ใช้เป็น low นะครับผม 2 อันเลย Screen Space Shadow Off นะครับ แล้วก็ Shadow Map Resolution เป็น Very Low ครับผม Sun Shadow Low ครับ แล้วก็ Cast Sun Shadow กับ Spot Shadow ตรงนี้ให้เป็น on ไว้นะครับ ไม่ต้องไปปิดมันครับ อันนี้มันจะเป็นแสงของดวงอาทิตย์ แล้วก็เวลาเราอยู่แบบอยู่ไกลๆอ่ะมันจะ run ข้อมูลขึ้นมาเพื่อที่แบบว่ามันจะไม่ให้กระตุกอ่ะ จะไม่ให้มันกระตุกเราก็เปิดไว้นะครับ Spot Cast Size ตรงนี้ใช้เป็น low ครับผม แล้วก็ Spot Shadow Quality ก็เป็น low ปรับเป็น low ไปเลยนะครับ Particle Light low เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ปิดนะครับ off แล้วก็ตรงนี้ใช้เป็น low ครับผม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ พอเลื่อนลงมาถึงด้านล่างสุดแล้วนะครับ ให้เรามาดูที่ตัวนี้นะครับ ตัว Cache ตัวนี้แนะนำให้เปิดไว้เลยนะครับ พอเราเปิด แล้วด้านบนมันจะล็อกทันทีนะครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้คือมันสามารถเลือกใช้ได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งครับ เรามาเลือกใช้ตัวล่างแล้วกันนะครับ มากดเปิดไว้ตัวนี้สามารถเพิ่ม frame rate ให้เราได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตัวนี้มันจะเกี่ยวกับว่าการ์ดจอของเรามันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรุ่น RTX หรือเปล่า ที่เวลาต้องเปิดใช้อะไรประมาณนี้เปิดกับปิด มันแทบจะไม่ต่างกันเลยของลุงนะ แต่ถ้าสำหรับการ์ดจอที่เป็นรุ่น RTX ขึ้นไปเนี่ยลุงว่าถ้าเปิดตัวนี้แล้วเฟรมมันจะพุ่งนะครับ ต่อมา Anti Aging ก็ใช้เป็น T2X นะครับ อันแรกเลย ที่เหลือก็ ไม่ต้องครับ หรือว่าจะปิดก็ได้นะ แล้วแต่เรา Depth of Field Depth of Field ตรงนี้ off ไปเลยก็ได้ครับ ไม่จำเป็นนะครับ VRAM Use ก็ตรงนี้เราจะใช้ 85% หรือว่า 90% ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ให้การ์ดจอมันทำงานแบบ เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า แต่ของลุงการ์ดจอมันเก่านะ ลุงใช้แค่ 85 พอ มาดู setting ต่อไปครับ gameplay ครับผม เดี๋ยว apply ไว้ก่อน สำหรับเกม Call of Duty Vanguard นะครับ ก็ Field of View สามารถเลื่อนได้ถึง 120 เลยนะครับ Field of View คืออะไรก็คือความกว้างของจอนะครับ ที่เราสามารถมองเห็นได้นะฮะ ปกติถ้าใครเล่นอยู่ในพวกคอนโซลใช่ไหมมันจะอยู่ประมาณ 80 หรือ 60 ประมาณนี้นะครับสำหรับคอนโซล แต่ว่าสำหรับ PC เนี่ยคือสามารถใช้ได้ถึง 120 เลย FOV ที่ลุงแนะนำแค่สัก 110 ก็พอครับ อันนี้เฉพาะที่ลุงใช้นะ แต่ถ้าใครจะใช้ 120 ก็ได้แล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ของลุงใช้อยู่ที่ 110 ให้เท่ากับ Warzone ต่อมา ADS Field of View อันนี้ใช้เป็นตัวขวานะครับ เป็นตัวขวา ปกติของมันไม่ต้องไปตั้งค่าอะไร มาดู Camera Movement ครับผม ตรงนี้ แนะนำให้ใช้สัก 50% ก็พอนะครับ ภาพมันจะไม่สั่นจนเกินไปครับ ถ้าเป็น 100% มันจะสั่นหน่อย แนะนำให้ใช้แค่สัก 50 ก็พอ ตรงนี้ motion blur แน่นอนว่าต้องปิดนะครับสำหรับ motion blur ถ้าเปิดไว้เนี่ย เห็นว่าเวลาเราหันซ้ายหันขวาภาพมันจะเบลอ แล้วคือ มันจะทำให้เราเวียนหัวได้ สำหรับอันนี้นะ ปิดไปเลย ต่อมา Weapon Blur เหมือนกันกับด้านบนครับ ข้างบนเป็นภาพรอบๆเบลอนะครับ แต่อันนี้เป็นปืนที่จะเบลอเวลาเราหันซ้ายหันขวาปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ NVIDIA Reflex Low Latency ตรงนี้สำหรับใครที่เป็นการ์ดจอรุ่น 3,000 ขึ้นไปแล้วกันนะครับ 3,000 ขึ้นไปก็กด เปิดไว้นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของ ping นะครับ ping มันจะดีกว่าเดิมนะฮะ กด on แล้ว boost ไปเลยก็ได้นะครับ มันช่วยเรื่อง ping ของเกมด้วยนะ แล้วก็ช่วยเพิ่มเฟรมด้วย แต่สำหรับใครที่ใช้การ์ดจอรุ่น 1,000 แบบของลุงอะ่ะ แบบ 1060 6 จิกอะไรประมาณนี้กดปิดไปเลยครับ เพราะว่ามันไม่ช่วยอะไรนะครับ โอเค ต่อไปก็มาดูในส่วนของ Audio นะครับ Audio Music ปิดไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ Digital Volume เป็นเสียงตัวละครพูดอะไรเงี้ย ก็ใช้สัก 50 ก็พอ เน้นก็แค่ Master Volume กับ Sound Effect ครับ ใช้เป็น 100 นะฮะ ต่อมามาดูที่ Hit Mark Sound Effect เวลาเรายิงโดนศัตรูอ่ะ เราอยากได้ เสียงแบบไหนนะครับ เสียงของ Vanguard หรือว่าเสียงแบบคลาสสิก แต่ลุงแนะนำให้ใช้เสียงของ Vanguard นะ มันฟังแล้วมันได้ยินดีกว่า ไอตัวเสียงของคลาสสิกคือไม่แทบไม่ได้ยินเลยเวลายิงคนโดนนะฮะ ต่อมา Kill Stick Music ตรงนี้ปิดไปเลยก็ได้นะไม่จำเป็นนะครับ Mono Audio Off ด้านล่างไม่มีอะไรแล้วครับ โอเคต่อมาอันนี้แถบนะครับผม ให้มาดูในส่วนของ Keyboard and Mouse แล้วก็เข้ามาที่ Gameplay นะครับ เราจะทำเหมือนกับใน Warzone นะฮะ Cancel Slide ครับผม ให้ทุกคนมาดูที่ Automatic Sprint นะครับผม ให้ทุกคนเปิดไปที่ Automatic Tactical Sprint เลยนะครับ เอาเป็นสุดไปเลยนะฮะ แล้วก็เวลาจะทำ Cancel Slide ก็เหมือนเดิม นั่งนั่งกระโดดนะครับ นั่งนั่งกระโดดแบบนี้วนไปนะครับ ต่อมาสำหรับใครที่ไม่ถนัดเวลายิงต้องกดคลิกขวาค้างเพื่อที่จะยก scope ขึ้นมานะครับ แบบของลุงนะ ให้มาปรับตรงนี้ครับผม in down sight ตรงนี้นะครับ ปรับจาก hold เป็น toggle นะครับผม ถ้า toggle คือกดคลิก 1 ครั้งแล้วมันจะยก scope ยาวๆเลยนะครับ แล้วถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็ จะเอา scope ลงนะครับ Weapon Mouse ตรงนี้เป็น toggle Weapon ปกติ แต่ว่ากดตรงไหนเราต้องไปดูคีย์เอาเองนะครับ Combat Key Y ตรงนี้นะครับ อ๋อเดี๋ยวลุงเปลี่ยนด้วยแล้วกัน อันนี้กระโดด อันนี้นั่ง นอน ปกตินั่งลุงจะใช้เป็น control นะครับผม แล้วก็นอนใช้เป็นตัว Z Sprint Shift ปกติ Walk กด Alternate เกมนี้มันมีเดินด้วยนะครับ เดินปกติก็เหมือนกับ Counter Strike เลย ให้เรากด Alternate ค้างไว้นะครับ ต่อมาเมื่อกี้ Weapon Mouse ใช่ไหมครับ คือทาบกำแพง ทาบกำแพงใช้ตัวอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ปกติลุงจะใช้เป็นเมาส์4นะครับ เป็น Weapon Mouse แล้วก็ข้างบนเนี่ยไม่ได้ใช้อะไร ตรงเนี้ย melee ปกติใช้เป็นตัว E ตัว E มันจะฟาดนะครับ เอาปืนฟาดศัตรู แล้วก็ตัว E เราใช้ทำอะไรบ้างเนี่ย เป็น Red Hall เอาออกไปเลย ใช้ให้เหมือนกับ Warzone ตรงนี้มาเป็น E เออเอา ต้องมากดตรงนี้ก่อนแล้วเปลี่ยนเป็น E อย่างนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ delete ไป เอ้ย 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 อย่างนี้ delete อ่ะ แล้วก็ weapon mouse ใช้เป็นอันนี้ โอเค เรียบร้อยครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วแนะนำให้ออกเกมหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่รีเกมแล้วก็ค่อยเข้าไปดูในเกมอีกทีว่า frame rate เราดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคก็สำหรับคลิปวิธีการตั้งค่าของเกม Call of Duty Vanguard ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ลองตั้งค่าดูแล้ว เฟรมมันขึ้นหรือไม่ขึ้นก็บอกลุงไว้ที่ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ ว่าตั้งค่าแบบลุงแล้ว frame rate มันขึ้นมาหรือเปล่านะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยแล้วกันนะฮะ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป จะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับ
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.